มีพระ พุทธ ตอนนี้ พร้อมกับอย่างนี้พอเราหัวใจนี่เต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บของข้างในไม่ได้แต่พอข้างในมีพอ อ่า ใส่ในคำสัพพัด การอย่างนี้อย่างเต้อย่างอะไรเพราะความมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขเข้ามาก็มีแผ่นเงินแผ่นทองอยู่ด้านหน้านี่เจ็ดปีเกิดเอามือลูกมือหลานก็ได้มือพี่อ่าหรือว่าจะเป็นบาทหลวงเกิดใส่ลงไปอ่าจะมีพระ วัดเจ้าทันใจวัดมณีไพศาล อ่า ตะวากมานะฮะวัดตะวากมาแต่เราได้พูดสักคำ คุณบอกว่าผมมีเว นะครับแล้วก็ครูบาความที่เสริมดวงเสริมชะตา นี่นี่แผ่นเงินแผ่นทองอยู่ด้านนี้นะครับ
โอเอทานา
ครับ
อย่างเจ้าภาพลงทานอย่างเช่นเจดากิติพงศ์สามโรตี
สมณศรัทธาทั้งหลายเป็นท่านทั้งหลายปรารถนาเอาของจากความไพบูลย์ คือนึกสิ่งใดเป็นไปใน
สามวันห้าวันเจ็ดวันก่อนทำงาน อาตมาก็ต้องเตรียมงานเป็นเป็นเกินปีแล้วเนาะ แต่พระเจ้าในสาย
กายุโกภวะอภิวา ยุวัฏโกธนวันตุจุปันทวา โส ติปะกยตวันสาจา ปุตตานุภา นัสตาโส ติปัทธาโส ติ
อยู่ไกลอยู่เชียงใหม่หกชั่วโมง
โอทนะ
การพิธีปั้นพระเจ้าทันใจทรงเครื่องก็ ครูบาอุ่นคุณแล้วก็ วัดหลวงขี้เหล็กแล้วก็ครูบาอุ่นวัดหลวงบัว
พยานเอาแค่นี้
ขณะก็หลวงพ่อ
เราต้องถามเราต้องเราต้องมี ถามว่าอยากมาบวชชีเราต้องรู้ว่า